Say no. I say pink and you say blue. 너와 나 사이엔 맞는 게 하나도 없지. Ain't
อ่าเมื่อกี้ดูภายนอกเครื่องกันแล้วนะครับ มาดูภายในเครื่องบ้าง ตัว S ตัวฮาร์ดแวร์หน้าจอที่เขาว่าดีขึ้น ดีขึ้นแค่ไหน มาดูกันนะครับ อ่ะผมให้พี่โจเริ่มเลย
ครับผม
ตัวด้านนี้คือ iPhone สี่ เอส
ซี เอส ครับ
ตัวนี้คือ iPhone ห้าอันนี้คือปรับความละเอียดหน้าจอไว้สว่างที่สุด
iPhone ห้า ครับ สร้างวันที่
เห็นกันเห็นๆนะ
ครับ
ว่าใครสว่างกว่าใครสีสวยขึ้นไหมนะครับ อ่าความละเอียดหน้าจอตัวนี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คูณหกร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ หกร้อยสี่สิบเหมือนกันเพราะนั้น ก็คือจะเห็นเฉยๆว่ามันยาวขึ้น ไอคอนก็จะเป็น ห้า แถว
ครับ
ถ้าเกิดเป็น iPhone สี่ ก็ยังเป็นแค่
สี่แถวเหมือนเดิม
สี่แถวถึงแม้ iPhone สี่ เอส จะอัพเป็น iOS หก ก็ยัง สี่ แถวเหมือนเดิมอันนี้เป็น
เป็นสี่แถวเหมือนเดิมครับ
ห้า แถวแล้ว
ครับ
นะครับ นี่คือความละเอียดหน้าจอสูงสุด มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง ที่เห็นหลักๆเลยก็แน่นอนครับ แอปพลิเคชันชื่อว่า Passbook ที่เห็นตรงนี้นะครับ เมืองไทยยังใช้ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าต่างประเทศก็เริ่มมีทยอยใช้แล้วนะครับในส่วนสเปคฮาร์ดแวร์ในเรื่องของกล้องนะครับ ก็จะมีกล้อง FaceTime เดี๋ยวเราจะลอง FaceTime ให้ดูด้วย เขาบอก FaceTime มันดีขึ้นมาก ดีขึ้นแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังความละเอียดเท่าเดิม แต่คุณภาพดีขึ้น ใช่ไหมพี่โจ พี่โจลองยัง
ใช่ครับ
ลอง FaceTime นะนี่
กล้อง FaceTime
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะครับผม
ชัดขึ้นเยอะไหม
ชัดขึ้นเยอะ มันก็จะ
เห็นรายละเอียดด้านหลังหนีเที่ยวไม่ได้
ใช่ครับผม
<laughs> ไม่น่าซื้อกันตรงนี้แหละนะครับ คราวนี้อันก่อนยังเบอร์เบอร์นะ
<laughs> ใช่
พอมีข้อแก้ตัวได้บ้าง
ยังมีแบบมอง เออ เป็นยังเป็นจุดๆบ้างอะไรบ้างใช่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เอ อเด็กที่ไหนไม่ใช่เด็ก เออ
นะครับ
เด็กเสิร์ฟก็เริ่มไม่ใช่ นะครับผม
<laughs>
ก็เริ่มไม่ดีตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของกล้อง FaceTime เริ่มเลยไหม FaceTime ได้ไหม
ได้ FaceTime
Crazy, crazy love. 그래, 넌 나와 달라. 그런 널 사랑하는 건 나도 몰라.
อันนี้พามาดูหน้าจอนะครับ
That's crazy love.
ระหว่าง iPhone สี่ เอส iPhone ห้า แล้วก็ Galaxy Nexus ถือเป็นตัวแทน Android แล้วกันนะครับ ก็จะเห็นเลยเรื่องความสว่าง อันนี้เราปรับความความสว่างสุดทั้ง สาม รุ่นนะครับ อันนี้มัน refresh เนาะไม่เป็นไร
เป็นธรรมดา
อันนี้จะเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับ ตัวดังของ Samsung ก็จะเห็นสีว่ามันแป๊ดๆพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี ไอ พี เอส ของ Samsung ไอของ iPhone เขาอะนะครับ แล้วก็จะได้เห็นว่าเวลาเปิดเว็บเดียวกันหน้าเดียวกันเนี่ยไอ้หน้าจอที่ยาวขึ้นหรือหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น มันจะแสดงผลยังไง ความแตกต่างยังไงก็จะเห็นผลการแข่งขัน อันนี้มันไม่ขึ้นแล้วครับ กดให้ผมหน่อย อ่า มีคนกดให้ผมละนะครับ เดี๋ยวให้เห็นเลย ผลนี่คือผลพรีเมียร์ชิพเมื่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่อยากจะพูดเลยจริงๆนะครับ ก็จะเห็นผล อันนี้ก็จะเห็นผลถึงแค่คู่เวสต์แฮมกับซันเดอร์แลนด์หนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ยาวลงไปอีกคู่หนึ่งไปเจอคู่วีแกนกับฟูลแลม พอเป็นหน้าจอของตัว Galaxy Nexus ก็จะเห็นไปถึงนู่นเลย ความพ่ายแพ้หนักประโยชน์ของลิเวอร์พูลนะครับผม <laughs> แล้วก็อะไรอย่างงี้นะครับ เป็นการรีวิวที่ไม่อยากพูดเลย แต่ถูกบังคับพูดนะฮะ แต่ก็จะเห็นความแตกต่างของตัวเบราว์เซอร์กับการแสดงผลว่าหน้าจอที่ยาวขึ้นหรือใหญ่ขึ้นก็จะแสดงแสดงผลหน้าเว็บได้เต็มตามากขึ้นยังไงนะครับ คนใช้ iPhone อาจจะค่อนข้างพอใจกับ iPhone ห้า แหละ เพราะว่า iPhone สี่ เอส เนี่ยต้องยอมต้องยอมรับจริงนะ หน้าจอขนาด สามจุดห้า นิ้ว ที่ใช้มาตั้งแต่ตอนแรกๆมันเอาไปละ เทียบกับตลาดหน้าจอปัจจุบันของสมาร์ทโฟนนะครับ
가 좋은 걸. 샤라라라라 crazy love.
อ่า อันนี้คือพอร์ต Lightning นะครับ เราให้ดูสายกับตัวพอร์ตก็จะเห็นว่ามีขนาดเล็กลงกับพอร์ตเดิมที่เป็น สามสิบ pin ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนอันนี้คือเป็นพอร์ตมาตรฐานใหม่ ที่ Apple จะใช้กับอุปกรณ์รุ่นต่อๆไปต่อจากนี้นะครับ ซึ่งจริงๆปัจจุบันก็มีใช้แล้วนอกเหนือจากตัว iPhone ห้า ก็มี iPod Touch ที่เป็น fifth Gen คือ Gen ห้า ตัวใหม่ ก็ใช้พอร์ตแบบเดียวกันด้วยนะครับ ดูหูฟัง EarPod กันครับผม เป็นยังไงนะฮะ ก็รูปทรงจะต่างจากตัวเดิมค่อนข้างพอสมควร ตัวเดิมเป็น earbud ปกติเลย แปะหูธรรมดานะครับ อันนี้จะกึ่งกึ่งยัดหู สังเกตว่าจะมีส่วนที่เป็นลำโพงอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนด้านหน้ากับส่วนด้านข้าง ซึ่งจริงๆเขามีการรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครได้ลองฟัง ผมว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ใครที่ค่อนแคะหูฟังของ Apple นะครับ ว่าให้เสียงไม่ค่อยกระหึ่ม ไม่ค่อยเร้าใจนะครับ หูฟังตัวใหม่นี้น่าจะพอตอบโจทย์ได้
ครับ
สำหรับคนโดยเฉพาะคนที่ชอบฟังเพลงแนวหนักหน่วงซะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ iPhone สี่ เอส หรือรุ่นเก่าๆที่ยังใช้หูฟังแบบ earbud ของ Apple สีขาวเดิมๆอยู่ที่ตอนนี้น่าจะเหลืองหมดแล้วเนี่ยนะ อยากได้หูฟังตัวนี้ก็ซื้อได้นะครับ สามารถซื้อได้แล้วที่ Apple Store หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ กับการรีวิว iPhone ห้า วันนี้นะครับ กับ
ครับผม
นายบอส แล้วก็พี่โจ ที เจโฟนนะครับ
ครับ
ก็ภาพรวมที่ iPhone ห้า ปรับปรุงจาก iPhone สี่ เอส เยอะ
ครับผม
ในโดยเฉพาะเรื่องรูปลักษณ์นะครับ
ใช่
ซอฟต์แวร์จะไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
แต่แต่ว่ารูปลักษณ์เปลี่ยนแน่ๆ
ครับผม
ในความเห็นพี่โจครับ
ในความเห็นพี่นะ
น่าใช้ไหม
ถ้าคนที่เบื่อ สี่ สี่ เอส
อืม
เบื่อมากๆก็ต้องเปลี่ยน
เบื่อมากๆด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ
อยากได้ความบางนะครับ
วัสดุดีขึ้นเยอะ
ใช่ครับ อยากได้ความบาง อยากได้จอที่สวยขึ้น
ครับ
ได้กล้องที่สวยขึ้น
ครับ
ใช้ FaceTime ผ่าน สามจี ได้
อ่า
ครับผม
ก็สมควรซื้อ
ก็ต้องใช้
ถ้าถ้าเป็นผม
ครับ
ผมมี iPhone สี่ เอส อยู่
ครับ
คุ้มไหม ขาย สี่ เอส ไปซื้อ ห้า
ถ้าตอนนี้
ในความคิดของพี่โจ
ถ้าตอนนี้ยังไม่อยากเสียตังค์เยอะยังไม่ต้องเพิ่มเยอะ
เออ เออ
ก็ใช้ไปก่อน
อ๋อรอพัง
ใช่
ยกเว้นมี
รอรอเอาไว้ให้ห้ามันลงนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาหยิบกัน
อ๋อ เออแต่ทะลุ iPhone ห้า
นะครับ
น่าใช้
ใช่ครับผม
body ดีเยี่ยม
ดีเป็นครับ
ถือเป็นสมาร์ทโฟน ถือเป็นแต่เขาสมาร์ทโฟนเลย ถือว่าเป็นโทรศัพท์รุ่นหนึ่งแล้วกัน
ใช่
รวมทุกอย่างของประเภทโทรศัพท์อะที่งานประกอบดีที่สุดรุ่นหนึ่งที่คุณจะหาซื้อได้ในปัจจุบัน
ฟังก์ชัน ครับ ครับผม
นึกถึงสมัยก่อนเนาะ พวกแปดแปดศูนย์ศูนย์
ใช่
อาร์ เต้อะไรเงี้ยงานประกอบประมาณเดียวกันเลย
ครับ ครับ
ทนสวย ต้องขอขอบคุณพี่โจทีเจโฟนครับผมนะครับสำหรับอุปกรณ์ดีๆ
สู
iPhone ห้า วันนี้นะครับ เห็นหน้าพี่โจแบบนี้อยากมาหาพี่โจชั้น สี่
ใช่ครับผม
มาเมืองครองนะครับ
ครับ
ร้าน ที เจ Phone ใกล้ๆนาซาเยื้องๆกัน
ใช่ครับโซน E ครับผม
โซน E นะครับแวะเดียนได้ใจดีเป็นหนุ่มใจดี
ครับ ครับ ครับ
มีเคราใจดี <laughs> นะครับ ไม่ชาร์จแพงบวกค่าตัวในบอสเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
<laughs> นะครับจัดได้นะครับ
<chuckles>
แล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยงามวันนี้กาแฟอร่อยๆด้วยนะครับ
ครับ
ร้านเช้านี่นะครับ อยู่ที่ชั้นสองครับหอศิลป์กรุงเทพนั่นเองนะครับ
ครับ
ตรงข้ามมาบุญครองเลย
ครับผม
แวะมามาได้พี่เจ้าของร้านน่ารักมาก
ได้
นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านายบอสจะพา gadget อุปกรณ์อะไร จะเป็นสมาร์ทโฟน
ได้ครับ
จะเป็นอุปกรณ์ gadget หรือจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์
ครับ
มาดูกันนะครับ ส่วนวันนี้นายบอส พี่โจลาไปก่อนกับ Tech Chill ครับ รายการรีวิวอุปกรณ์ไอทีสบายสบายสไตล์เรา วันนี้สวัสดีครับ
Sha la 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 crazy love. Sha la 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 yeah. I am lovable, you so wise. I am sociable, you private. 하지만 너와 난 웃음이 닮아 있지. 샤라라라라 사랑이란 건 샤라라라라 신기할 뿐이야. 샤라라라라 crazy love.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill ครับ รายการรีวิวอุปกรณ์ไอทีสบายสบาย
넌 나와 달라
วันนี้เราจะมาอยู่ เดี๋ยวขอโทษเอาใหม่
사랑하는 건 나도 몰래 널 닮아가는 내 미소. I said.